สวัสดีนะครับ สวัสดีทุกๆคนเช่นเคยนะครับ ก็เจอกันในตอนเช้าๆ ในวันทำงานเช่นเคยครับผม เจอกันกับ เอฟ อาร์ สี่ร้อย นะครับ วันนี้ขี่ เอส อาร์ สี่ร้อย นะครับ อากาศช่วงนี้เริ่มร้อนแล้วนะครับ หมดโปรหน้าหนาวแล้วมั้งครับเนี่ย ก็ยังไม่มีคอนเทนต์อย่างอื่นนะฮะ นอกจากขี่ไปทำงาน แชร์เส้นทางกับการขับขี่นะครับ ก็อย่าเพิ่งเบื่อกันนะครับผมอยู่กันเป็นเพื่อนกันนะครับ ก็ฝากกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะฮะก็ทุกคนขี่มอเตอร์ไซค์ไปทำงานก็ระมัดระวังนะครับ ขอให้ปลอดภัยกันทุกๆคนทุกๆเส้นทางนะครับผมเมื่อคืนมีคอมเมนต์เข้ามาในคลิปขี่ เอส อาร์ ขึ้นภูชีฟ้านะครับ ยังไงก็ขอขอบคุณพี่ที่คอมเมนต์กันเข้ามานะครับ พูดคุยกันนะครับ เป็นกำลังใจให้กันครับผม หอย ถนนโล่งดีนะครับช่วงนี้แต่ว่า เดี๋ยววันจันทร์วันที่หนึ่งกุมภาเนี่ย ก็น่าจะติดเหมือนเดิมแล้วนะครับเพราะโรงเรียนจะเปิดแล้ว หลังจากปิดหนีโควิดมานะครับ แต่ช่วงนี้ยังโล่งๆครับสบายๆอยู่ มีพี่ท่านหนึ่งนะครับคอมเมนต์มาในคลิป เอส อาร์ อี พี หนึ่งนะครับ มีพี่ท่านหนึ่งคอมเมนต์มาในคลิป เอส อาร์ นะครับ ถามเรื่องของเอ่อท่อเป็นท่อเดิมหรือเปล่านะครับ เสียงที่ได้ยินจากท่อ เอส อาร์ ตอนนี้เป็น ท่อ super trapp นะครับ เอ่อแล้วก็เป็นปลายปิดนะครับ ปิดด้วยแผ่นแท็บ สิบแปด แผ่นนะครับ มัน มีพี่ ท่านหนึ่งถามเข้ามานะครับก็ขอขอบคุณสำหรับคำถามคอมเมนต์ด้วยนะครับ เสียงปลายปิดกับปลายเปิดจะไม่เหมือนกันนะครับ ปลายเปิดจะ ดังโล่งจะดังความดังจะดังมากกว่านี้นะครับปลายปิดก็จะ ดังน้อยกว่า หน่อยหนึ่งนะครับ ก็เจอพี่ที่ทำงานนะครับบีบแต่ทักทายกัน ขอแวะซื้อข้าวหมกไก่สักหน่อยนะ ตึบตึบ สวัสดีครับพี่ เอา หน้าอกก็ได้พี่ สี่สิบครับพี่ครับผม ก็แนะนำนะครับ ข้าวหมกไก่ รสชาติ ปักใต้นะฮะ พี่แกเป็นคนใต้นะครับคนนคร ก็ ขายอยู่ตรง เอ็ม อาร์ ที รัชดานะครับ กล่องละสี่สิบบาทนะครับใครผ่านไปผ่านมาก็ลอง ซื้อไปชิมกันดูนะครับ เป็นข้าวหมกไก่ปักใต้นะฮะ กรุงเทพก็ ดีอย่างเงี้ยนะครับหมายถึงเมืองไทยด้วยนะครับ ก็ Street Food เราอาหารอร่อยเยอะแยะนะครับ มีให้เลือก เอ่อซื้อเลือกกินกันนะครับ นี่นะครับ ที่แขวนกับข้าวนะฮะไปดูนะครับเดี๋ยวจะแทรกหรือเปล่า คนก็พวกเขาต่อคิวกันครับแต่พี่แกไม่ต่อ ป้ายก็ป้ายขาว เสื้อก็ ยังไงก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับแล้วเดี๋ยวเราเจอกันในคลิปต่อไปวันนี้ลากันไปก่อนสวัสดีครับผม